สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวิดีโอนี้เราจะมาหาเงินฟรีจากแอปหาเงินฟรีด้วยวิธีการเล่นเกมได้เงินจริงนะครับก็วันนี้จะถอนเงินนะครับจากแอปเล่นเกมนะครับก็อยู่ที่ 257 บาทนะครับถอนเข้าบัญชีของธนาคารนั่นเองนะครับวันนี้ผมก็ใช้ในส่วนของธนาคารกรุงเทพนะครับก็จะถอนเข้าบัญชีของธนาคารกรุงเทพนะครับ ก่อนที่เรานะครับจะไปรับชมในส่วนของแอปหาเงินฟรีนี้นะครับเรามาเล่นเกมสักนิดหนึ่งนะว่ามันเป็นเกมอะไรยังไงกันบ้างเนาะ ซึ่งเกมเหล่านี้นะครับมีเกมเยอะแยะมากมายเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นเกม แข่งรถหรือเปล่าเล่นเกมนี้เลยแล้วกันเนาะ มันเป็นขวดน้ำอะไรสักอย่างเมื่อกี้นะครับ Flip the bottle นะครับกด play เลยแล้วกันนะครับตรงนี้นะ โอเคแล้วก็กดที่คำว่า tap to start นะครับ กด play ไป เขาให้เรานะครับลากขึ้นข้างบนตรงนี้นะครับลากไปทุกคนนะ ลากแบบนี้อ๋อแบบนี้เองอ๋อโอเคก็คือเป็นการลากแล้วก็ให้มัน หมุนแล้วก็กลับตัวนะครับโอเค นี่ทุกคนนะอ๋อแบบนี้เองนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับได้หรือเปล่าได้ทุกคนนะ3แต้มรัวๆเลยนี่ก็อีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็ เป็นกระเป๋านะครับโอเคอันนี้ก็เป็นทีวีนะครับเอาไม่ได้ทุกคนอันนี้เนาะ ก็เราก็เล่นไปนะครับน่าจะได้อยู่นะครับ ต้องลากยาวๆทุกคนแบบนี้นะครับอันนี้ก็สั้นได้อยู่นะ อันนี้ก็สั้นๆได้อยู่เพราะว่ามันไม่ไกลเท่าไหร่ไม่ได้ทุกคนนะก็สกอร์ในเกมนี้ได้อยู่ที่7นะครับก็เป็นสกอร์แรกที่ผมทำได้ในส่วนของเกมนี้นะครับโอเคนะซึ่งแอปที่เราจะเล่นในวันนี้นะครับผมนะก็คือเป็นแอปหาเงินฟรีเล่นในส่วนของระบบปฏิบัติการของ Android นะครับแล้วก็มันจะมีภารกิจนะครับอย่างเช่นภารกิจการดาวน์โหลดแอปภารกิจการทำแบบสอบถามภารกิจของการดูวิดีโอภารกิจของการเล่นเกมนะครับก็เหมือนอันนี้ผมก็เล่นเกมนะครับผมนะก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจของภายในแอปนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูแอปนี้กันเลยนะครับสำหรับแอปพลิเคชันนี้นะครับมีชื่อว่าแอป Mission Go นะครับผมนะคุณผู้ชมที่ยังไม่เคยโหลดแอปนี้อย่าเพิ่งดาวน์โหลดนะครับให้ดูคลิปผมให้จบก่อนแล้วก็ค่อยตัดสินใจว่าจะดาวน์โหลดนะครับแล้วก็ค่อยตัดสินใจนะว่าแอปนี้มันได้เงินจริงหรือเปล่าถอนเข้าบัญชีของธนาคารจริงหรือเปล่านะครับโอเคนะเดี๋ยวผมจะทำการแนะนำแล้วกันเนาะแอปนี้ตอนนี้มียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ 50,000 ดาวน์โหลดนะครับคนจะเล่นแอปนี้ต้องมีอายุ 3 ขวบขึ้นไปนะครับแล้วก็ คะแนนรีวิวได้ 4.9 ทุกคนนะเต็ม 5 ได้ 4.9 เกือบเต็มแล้วนะครับเป็นแอปที่ดีแอปหนึ่งนะครับผมก็เปิดแอปเลยแล้วกันเนาะอันนี้คือวันนี้ผมจะถอนอยู่ที่ 257 บาทนะครับก่อนที่เราจะถอนเงินนะเราจะไปทำการสอนนะในส่วนของวิธีการหารายได้กันก่อนนะครับก็เมื่อกี้ผมก็เล่นเกมนะผมนะเป็นเกมสบายๆอันนี้นะครับก็ได้รับเหรียญมาแล้วเปล่าเดี๋ยวเรากด refresh ไปนะครับกดปั๊บเลยนะ กดปั๊บนี่ทุกคนนะได้มาแล้วทุกคนนะ12 เหรียญจากการที่เราเล่นเกมสบายๆเมื่อกี้นั่นเองตรงนี้นะครับ ซึ่งนะครับเราเล่นเกมสบายๆนะครับก็คือเป็นการเล่นเกมบนแอปแล้วก็กดเข้าไปปั๊บแบบนี้ และก็กดที่คำว่าเริ่มงานนะครับ เพียงแค่นี้นะครับ เราไปเล่นเกมต่อไปเลยนี่ทุกคนนะก็เล่นเกมเมื่อกี้คือเกมนี้ที่ผมเล่นไปเมื่อกี้เนาะ แล้วก็เพียงแค่ทำแค่นี้เองนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเปิดรายการเกมสบายๆเล่นเกมหรือดูนะครับ อันนี้นะครับแล้วก็ที่คุณสนใจเนาะโอเค แล้วเมื่อกี้ผมก็ เล่นไปแล้วนะครับ แล้วก็ได้รับมาแล้วอยู่ที่ 12 คะแนนด้วยกันเนาะส่วนภารกิจอื่นนะคุณสามารถที่จะดูภารกิจอื่นๆได้อีกมันมีเยอะเนาะผมขอไปข้างบนเลยแล้วกันเนาะภารกิจแรกก็คือการเช็คอินเช็คอินจนครบ3เช็คอินจนครบ7จนครบ 7 วันรับไปเลย 300 เหรียญนะครับ แล้วก็นับทำภารกิจข้างบนนี้นะครับ รับไปอยู่ที่ 4,000 เหรียญหรือเท่ากับ 76 บาท ก็กดว่าทำเงินต่อไป และมันจะมีภารกิจให้เราทำกดภารกิจต่อนะ ซึ่งของผมตอนนี้คือผมทำเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมนะ ก็เลยนะมีภารกิจอื่นๆข้างล่างนี้ให้เราทำต่อนะครับ อย่างเช่นภารกิจนี้โอ้โหคะแนนเยอะมากทุกคนนะ890 คะแนน เราต้องทำยังไงกดเข้าไปนะครับ เขาให้เราทำในส่วนของ 1 ดาวน์โหลดแอปนะฮะ แล้วก็เปิดแอปนะดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็เปิดแอปไป 2 คุณต้องเปิดบัญชีสำเร็จแล้วก็บันทึกเพื่อรับรางวัล ก็คือว่าเราต้องทำการสมัครสมาชิกกับแอปนี้ แล้วก็เล่นแล้วก็บันทึกแล้วก็บันทึกได้เป็นการแคปจอเนาะแคปหน้าจอว่าเราได้เล่นแล้วก็สมัครสมาชิกจริงนะแล้วก็ค่อยส่งให้กับเขาก็รับไปเลย 890 เหรียญนะครับแล้วก็เหมือนอันนี้ก็คือการดาวน์โหลดแอปเหมือนกันเนาะอันนี้คือสายดาวน์โหลดแอปนะก็คือภารกิจของการโหลดแอป ก็โหลดแอปนี้แล้วก็เปิดแอปนี้แล้วก็ลงบัญชีลงทะเบียนบัญชีใหม่คือสมัครสมาชิกใหม่ รับไปเลย 156 แต้มด้วยกันนะครับ อันนี้คือเป็นสายโหลดแอปนะโอ้โหคุณผู้ชมนะสังเกตดูว่าจะมีแอปอื่นๆเยอะมากเนาะบางแอปมีคะแนนหลัก100 200 300 100 800โอ้โหมีเยอะแยะมากมายแล้วก็ดูนะ แอป True Money ก็ยังมีทุกคนนะเผื่อเพื่อนๆที่ดูช่องผมอยู่แล้วก็ผมน่าจะเน้นนะก็คือเยอะๆเลยก็คือฝั่ง True Money Wallet เพราะตอนนี้ไม่ค่อยมีปัญหาเนาะในส่วนของ paypal เรามีปัญหาอยู่นะ ก็นะครับสามารถที่จะมาโหลดแอปผ่านกิจกรรมนี้ก็ได้เหมือนกันผ่านภารกิจนี้ก็ได้เหมือนกันเขาบอกว่าดาวน์โหลด True Money แล้วก็เข้าสู่ระบบ True Money แล้วก็เปิดเบราว์เซอร์เป็นเวลา 30 วินาทีก็รับไปเลย 200 คะแนนนะครับผมนะ อันนี้คืองานของการโหลดแอปนะครับ อันนี้คืองานของการโหลดแอป เดี๋ยวเราไปดูงานของการ เล่นเกมสบายๆ อันนี้คือเป็นเกมสบายๆเนาะ ก็อย่างที่ผมเปิดให้ทุกคนดูเมื่อกี้แหละนั่นคือเป็นเกมสบายๆคือเกมนี้แหละ แล้วก็ไปหาเกมที่เราสนใจ กดเข้าไปแล้วก็เล่นตรงนี้นะครับ มันมีเกมเยอะนะ อันนี้คือเป็นเกมแบบนี้คือชอบนะ แล้วก็เกมนี้คือดีนะ มันเป็นเกี่ยวกับการ ขัดเกลานะความคิดของเรานะครับตรงนี้นะ แล้วก็ต่อมานะครับไปดูกิจกรรมอื่นต่อนะครับผมออกทำไมเรา <laughs> เดี๋ยวเข้าไปใหม่ทุกคนนะ เมื่อกี้เกมสบายๆเดี๋ยวเราดูในส่วนภารกิจที่ 3 ต่อนะภารกิจแรกเราโหลดแอปภารกิจที่2เล่นเกมนะภารกิจที่ 3 นั้นต้องเป็นการ กรอกแบบสอบถามนะครับอย่างเช่นอันนี้เขาว่าเรานะครับต้องไปกรอกแบบสอบถามนะครับ ก็รับไปเลย106 คะแนน ก็กดคำว่าเริ่มงาน เขาก็จะลิงก์ไปที่เว็บไซต์หรือแอปพลิเคชัน หรือ หน้าในส่วนของแบบสอบถามให้เราทำนะครับ เราก็ทำให้เสร็จนะครับ แล้วก็นะครับ เป็นในส่วนขั้นตอนที่ 4 คือการดูวิดีโอนะครับนี่ดูคนนะดูวิดีโอนะ อันนี้ก็ดูวิดีโอเหมือนกันผมจะกดอันนี้มันเยอะกว่าได้ 8 กดเข้าไป แล้วก็เขาบอกว่าให้เราดูวิดีโอนะครับแล้วก็รับไปกดคำว่าดูวิดีโอเลยนะครับ โอเคเมื่อดูจบก็กดกากบาทปิดไปนะครับ แล้วก็ให้เราย้อนกลับไปเนาะ8คะแนนนะ มาตรวจสอบนะในส่วนของคะแนนนะครับ แล้วก็นี่ทุกคนนะ ได้รับเหรียญอยู่ที่ 8 เหรียญจากการดูวิดีโอนะครับทุกคนอันนี้ทุกคนนะก็เป็นการหาเหรียญจากการดูวิดีโอนะครับ อันนี้คือเป็นการเชิญเพื่อนนะครับมีการเชิญเพื่อนด้วยนะครับ ผมนะก็ให้เรากดที่เมนูนี้นะครับ แล้วก็จากนั้นก็ให้เราไปเชิญเพื่อนได้เลยตรงนี้นะครับ เราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ 10% แล้วก็รับคะแนนไป 50 คะแนน เมื่อกี้ผมก็รับไปแล้ว 50 คะแนนด้วยกันจากการเชิญเพื่อนนะ เราก็มาที่คำว่ากรอกรหัสเชิญนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยกรอกรหัสเชิญแล้วก็กรอกตามนี้เลยนะ 000 นะครับ แล้วก็ตามด้วย UVT นะครับตัวพิมพ์เล็กนะ UV แล้วก็ T นะครับ 000 UVT แล้วก็กดยืนยันไปนะครับ คุณจะได้รับรางวัลไปเลยนะครับ ตรงนี้เนาะก็อันนี้คือเป็นรายได้จากการเชิญเพื่อนเนาะโอเคนะครับ เราก็มาตรวจสอบตรงนี้ได้นะครับ ผมก็ทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้นอยู่ที่ 223,529 เหรียญแล้วก็ถอนไปแล้ว 200,000 เหรียญด้วยกันนะครับ เดี๋ยวดูประวัติที่ผมเคยถอนไปนะครับกดตรงนี้ไป และนี่คือ ประวัติที่เคยถอนไปครั้งละ 460 นะครับ วันนี้จะมาถอนอยู่ที่ 257 นะ หรือเท่ากับอยู่ที่ 14,000 เหรียญนั่นเองนะครับ ก็กดตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยถอนก็เลือก เพิ่มบัตรธนาคาร แล้วก็ใส่ชื่อนามสกุลที่เป็นชื่อเดียวกันกับบัญชีของธนาคารของเรา และใส่เลขที่บัญชีธนาคาร และกดนะครับเลือกบัญชีธนาคารของเรานะ ของผมก็เป็นกรุงเทพก็กดกรุงเทพไป แล้วก็ใส่เลขที่บัญชี แล้วก็ใส่ชื่อไปนะครับ ซึ่งตอนนี้ของผมก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะเลือกเลยตรงนี้นะครับ แล้วก็กดว่า confirm ไปเลยนะ แล้วก็กดว่ายืนยันไปนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ถอนเงินไปแล้วนะครับ แล้วก็รอนะครับให้ยอดเงินเข้ามาแค่นั้นเองนะครับ ตรงนี้เนาะไปที่ประวัติการถอนเงินนะมันก็จะขึ้นว่า อยู่ในส่วนของระหว่างการพิจารณาถอนเงินนะครับ แล้วก็ไปที่ ในส่วนของเหรียญนะครับ ตรงนี้เนาะก็ในส่วนของเหรียญตรงนี้ก็คือเขาก็จะบอกว่า ตอนนี้นะครับเราได้ทำการถอนเงินไป แล้วก็มันก็จะลบเหรียญไปเดี๋ยวเราสักครู่หนึ่งนะครับ ระหว่างที่มัน refresh อยู่นี่ทุกคนนะก็ปฏิบัติ การถอนเงินนะครับ14,000 เหรียญนะครับผมนะก็คือเราก็ถอนไปแล้วนะครับ ก็ที่เหลือเราก็รอนะรอให้ เงินเข้ามาเพียงแค่นี้เองนะครับ ตรงนี้เนาะก็ประมาณนี้ในส่วนของการถอนเงินนะครับ หลังจากที่เราถอนเงินไปแล้วนะครับ ทีนี้เราก็รอนะครับรอให้เงินเข้ามานะครับ ตรงนี้เขาได้เขียนว่าหมายเหตุการถอนเงินเวลาชำระเงินของเราก็คือ เวลานะครับ9โมงเช้าถึง9โมงครึ่งนะถึง 18นาฬิกาซึ่งนะครับผมก็ ไปถอนนะครับเกินเวลานั่นเองนะครับผมนะก็อันนี้คือเมื่อก่อนนะครับ เมื่อก่อนคือเขาไม่มีกฎตรงนี้นะเขาไม่ได้บอกนะว่า ต้องถอนเวลาช่วงเวลา9โมงเช้าถึง 18นาฬิกานะครับ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์คำขอถอนเงินที่ส่งในช่วงสัปดาห์จะได้รับ เงินก้อนในวันจันทร์ถัดไปนะครับอ๋ออันนี้ก็คือว่าถ้าเรานะครับถอนนะวันศุกร์นะ นะครับจะได้รับวันจันทร์นี้นั่นเองเนาะก็คือของผมก็น่าจะได้รับวันจันทร์เนาะ ซึ่งของผมแต่ว่าผมถอนนอกเวลานะครับ ตรงนี้ก็ยังไงก็เดี๋ยวผมจะลองติดต่อทางไลน์ของเขาถามว่าวันจันทร์นี้ยังไม่ได้รับเงินเนาะ2เพื่อความปลอดภัยในการถอนแต่ละคนสามารถถอนได้วันละ1ครั้งเท่านั้นเองนะเมื่อก่อนคือสามารถถอนได้หลายครั้งต่อวันนะครับตรงนี้เนาะ แล้วก็นับหากถอนไม่สำเร็จคุณเปลี่ยนบัตรธนาคารสมัครใหม่หากคุณมีคำถามใดๆเกี่ยวกับการถอนเงินคุณสามารถติดต่อฝ่ายบริการนี้ได้ ก็คือวันจันทร์นี้เดี๋ยวผมจะลองติดต่อถ้าหากว่าผมยังไม่ได้รับเงินนั่นเองนะครับ อันนี้คือการถอนเงินเนาะมันอัปเดตใหม่แล้ว ฉะนั้นก็ใครดูวิดีโอนี้อยู่นะก็ก่อนจะถอนเงินก็ดูด้วยนะครับว่าเราจะถอนเงินยังไงตรงนี้ แล้วก็ถ้าเราถอนวันศุกร์นะคำขอถอนเงินที่ส่งในช่วงสุดสัปดาห์จะได้รับเงินก้อนวันจันทร์ ถ้าเราถอนวันจันทร์นั้นอาจจะรับเลยแต่ไม่ก็อาจจะรับวันอังคารก็เป็นไปได้ตรงนี้นะครับผมนะโอเคนะวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ก็นะถ้าเกิดว่าใครดูแล้ว แล้วก็ยังไม่เคยโหลดแอปนี้ แล้วก็ตัดสินใจเลยนะว่าจะลองเล่นแอปนี้หรือเปล่านะครับ ก็ที่ผ่านมาก็จ่ายเงินจริง ถ้าใครอยากรอ ให้ผมอัปเดตวันจันทร์นี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมจะอัปเดตการถอนเงินให้เหมือนกันนะครับ ก็น่าจะอัปเดตวันที่วันศุกร์แล้วกันเนาะผมอาจจะอัปเดตวันศุกร์หน้านะวันนี้ผมอัปเดตวันนี้ผมถอนเงินวันนี้แล้วก็น่าจะอัปเดตล่าสุดก็คือครั้งใหม่คือวันศุกร์หน้านะครับผมนะก็รอดูแล้วกันเนาะเพราะผมเผื่อเวลาแล้วกันเนาะเดี๋ยว ผมบอกว่าวันจันทร์นี้เดี๋ยววันจันทร์นี้เงินไม่เข้าผมจะได้ติดต่อทางแอดมินเขาแล้วก็นี่นะครับผมติดต่อทางไลน์ที่เขาเขียนไว้ตรงนี้นะครับ จะได้ไปคุยกับเขานะครับว่ายังไงกันบ้างตรงนี้นะครับผมนะก็เลยตั้งเผื่อไว้วันศุกร์แล้วกันเนาะโอเคในวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่วิดีโอหน้า เดี๋ยวนะครับอีกคลิปหนึ่งแต่เดี๋ยวผมแจกซองอั่งเปานะครับ ก็เป็นโค้ดอั่งเปาเนาะก็ใครสนใจรับก็ไปรับได้เลยแต่เดี๋ยวนะครับ มีทั้งหมดกี่โค้ดนะ มีทั้งหมดนะครับ2โค้ดด้วยกันนะครับ แล้วก็มีเงินรางวัลก็เดี๋ยวผมค่อยแจ้งในคลิปแล้วกันแต่เดี๋ยวต้องก็ไปรับด้วยแล้วกันเนาะก็โอเควิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ